เมื่อตัดสินใจเป็นพยาบาลก็ไม่คิดจะเป็นอย่างอื่นอีกเลยค่ะเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำทุกวันเลยเมื่อทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าใช่เลยนี่แหละชีวิตเรา ใหม่ๆเนี่ยคนไข้ถามเราเลยว่าไม่กลัวเขาตายเหรอเมื่อเอากลับบ้านน่ะญาติก็บอกว่าคิดได้ยังไงว่าจะให้เขาดูแลผู้ป่วยที่มันเต็มไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์อย่างนี้เขาจะทำได้ยังไงเขาไม่ใช่หมอนะจนกระทั่งชุมชนโดยรอบเนี่ยเริ่มเชื่อ ว่าโรงพยาบาลหนึ่งเตียงที่บ้านมันทำได้จริงๆนะสอนญาติให้ทำได้เป็นเหมือนพยาบาล จำขึ้นใจเสมอเลยค่ะว่าใช้จิตสำนึกที่มีอยู่เนี่ยรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรต้องทำแล้วทำให้เต็มร้อยทุกเหตุที่เราทำดีแล้วผลมันจะออกมาดีเสมอเลยค่ะ